คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั้นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำจังเห็นกวางมายามมังเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาเอาควายใหญ่ไปเลี้ยงแต่ว่าอ่าควายน้อย เบิ่งแล้วซ้ำควายใหญ่พี่น้องโตใหญ่แห้งอีหลีบักชนิดที่ว่าผู้ใดกำลังมองหาควายใส่ใดมีหมดพี่น้องครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาฮอยยุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพ่อเลี้ยง
ครับผมอันนี้อยู่บ้านนะก็ฮอยยุ้ยนี่ครับ
อยู่บ้านภูพานทองจ้ะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะ
อ่ะครับผมอยู่หนองบัวลำพูพี่น้องครับผมว่าเป็นการเสียนาฬิกาโอ้เสียเวลาพี่น้องครับผมเบิ้งตัวแรกของฮอยยุ้ยเลยแล้วมีจากรายการครับมื้อนี้ฮอยยุ้ย
วันนี้มีหารายการจ้ะ
มีหารายการเอาเบิ้งรายการแรกเลยครับผมอันนี้เป็นควายสายใดครับนี่
เป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรแล้วเป็นลูกผู้ใด
ลูกอันใช่ของตะวันฉายจ้ะ
ลูกตะวันฉาย
ของเสียกับผู้เขียวจ้ะ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงเด้ครับบัดนี้
ความสูงร้อยสามสิบเอ็ดจ้ะ รับประกันร้อยสามสิบจ้ะ
ครับเราได้อายุได้จักเดือนแล้วฮะ
เก้าเดือนจ้ะ
ได้เก้าเดือนควายน้อยเก้าเดือนตินี่
แม่นจ้ะเก้า
ป๊าดตัวบัดที่นี่ราคาฮอยยุ้ยเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
เปิดไว้สามหมื่นแปดพันบาทจ้ะ
เอาราคามาเป็นแต่สั่งเด้อพี่น้องแหมพี่น้องบ่อยากเว้าหลายอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวเขาได้บาทนี่ครับผมบัดที่นี่ขอเบอร์สามารถติดต่อได้นะครับ
จ้ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสองแปดหกสามห้าสี่สองห้าจ้ะ
ครับผมบัดที่นี่ถ้าเป็นเฟซล่ะครับผม
เป็นเฟซยุ้ยสายฝนจ้ะ เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ เป็นควายตัวผู้
ตัวผู้จ้ะ
เป็นควายตัวผู้ลูกลูกของตะวันฉายครับผมป๊าดอายุได้จักเดือนก่อน
แม่นจ้ะ เก้าเดือนจ้ะ
มันคือใหญ่แห้งแท้น้องเสื้อสายเขาดีติ
แม่สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ป๊าด แม่สูงร้อยสี่สิบแปด
จ้ะ
ป๊าดครับผมเราเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดพี่น้องตอนนี้อายุเราเพิ่งได้บ่กี่เดือนเด้อพี่น้องคือว่าท่านได้ถึงปีแม่ควายน้อยบ่ท่านถึงปีมันใหญ่แต่แข้งขาออกหมดเลยพี่น้องครับผมให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อขาป๊าดขาใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับผมแข้งขาหน้าเขาลำคิงลำโตนี่แหละพี่น้องครับผมสีออกเหล้าเขาเจ้าว่าสีดอกเหล้าขันภาษาบ้านเฮาว่าสีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผมให้เบิ่งลำคิงก่อนเด้อพี่น้องเด้อขวัญเหล้าที่เด่นๆคือขวัญหาบเงินหาบทองนี่แหละ บาดที่นี่เบิ้งลำคิงแล้วมาเบิ้งด้านท้ายจังหน่อยเอาว่าควายตัวนี้เป็นจังไดด้านท้ายเฮ้ยพี่น้องเงาหางซ้ำตัว เส้นเซอร์จับความสูงของพ่อเลี้ยงภูเม็งพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ยใหญ่แห้งอีหลีท้ายก็ถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดเลยเนาะครับผมอายุกับว่าท่านได้หลายพี่น้องเล็บมางามแต่ห้อยยุ่ยแต่งมาบ่นี่เล็บ
บ่ได้แต่งจ้ะธรรมชาติจ้ะ
โอ้แบบเดิมๆเลยติ
จ้ะ
ป๊าดแข้งขาหน้าเขาลำคิงได้เหมือนแม่พี่น้องควายน้อยตัวนี้เอาเป็นว่าตอนนี้บอกง่ายๆคือเราเรายังพับว่าท่านได้เนาะมาเพราะมันเป็นควายน้อยอยู่เอาไปจับสัตว์
จ้ะ เป็นควายน้อยอยู่จ้ะแม่นจ้ะ
เอาไปจับสัตว์พี่น้องครับผมอนาคตพี่น้องซื้อไปนี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์รับจ้างทับพี่น้องสิมีเงินแสนเลยดิพี่น้องทับทีละ สองพัน นี่ได้สบายพุ่นเด้อนาคตเรานี่บ่ธรรมดาได้ควายน้อยตัวนี้ว่ามันขี่ๆได้พี่น้องเด้อโตใหญ่คักขนาดเขามาเบิ่งไกลๆนี่ตอนนี้เว้าง่ายๆพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้ซูมกล้องพี่น้องครับผม เอาแบบ original นี่ละเดิมๆนี่ละเขามาเห็นนี่ตาต่อตาฟันต่อฟันนี่ละพี่น้องครับผมใหญ่แท้นะครับผมบ่ได้แต่งแต่ แต่งภาพแต่งหยังได้พี่น้องครับใหญ่คักอีหลีเบิ่งท้องเราดูพุ่นน่ะ อิ่มหยาบ่เนาะมาเบิ่งด้านหน้าบ่เนี่ยเอ้าครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้ามันคือคักคือแน่แต่ควายน้อยตัวนี้มาเก่งแห้งแท้ป๊าดพี่น้องหน้าเขานี่ล่ะพี่น้องครับผมซื้อควายซื้อแบบนี้ล่ะคันซื้อบ่ซื้อแบบนี้จักสิหาแบบใดให้กันละบัดเนี่ยครับผมหน้าเขาไหมครับผมเบิ่งหัวโหนกนี่ล่ะเขาว่าเขาส่งเสียพี่น้องอุ้ยหัวโหนกหัวใหญ่
เขาแตกพร้อมเด้จ้ะ
นะ อืมครับผม
ใบหูก็ใหญ่ ใบ
กีบหูใบหู
จ้ะใหญ่
ปกปกติเขาเอิ้นหูใบตองซาดอันนี้เอิ้นใบใบตองหยังนี่ มันว่าใบตองกรุงหมดทีเดียว
ใบ
<laughs> มันใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องปุ้ยคักขนาดเลยโอ้เพราะว่านี่ผู้เม่งสะอ่อนพี่น้องไปบ่เป็นซ้ำกันกับลมปองหมดเด้นี่คักก็เหยียบขี้ไก่โปพี่น้องเหยียบแล้วก็ถูขาถูไปเรื่อยๆไหมครับเนี่ยไปบ่ได้มันเห็นแล้วมันใหญ่แห้งสะอ่อนเบิ่งเอิกบักพร้าวพี่น้องปุ้ยคักขนาดเลยเนาะ ว่ามันใหญ่แห้ง
เพิ่งไปสนเข้าออกจากแม่มาเลย
อ๋อ
ยังดูดนมแม่ซ้ำตัวนี้จ้ะ
ครับ เอาคันเว้าตาม
ยังมีกินอยู่เลย
ครับคันเว้าตามเกณฑ์ของของพ่อเลี้ยงภูเม็งส่วนมากที่ไปทายเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งปากเป็นเด้อคันควายซ้ำนี่คันแบบนี้ที่เจอส่วนมากเขาเจ้าก็ว่าประมาณปีสี่เดือน
จ้ะ
แต่ว่านี่เก้าเดือน
จ้ะเก้าเดือนของแท้จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่ากำท่านไฟแดงๆห้องจักสามเทียบ่ได้เนาะเหลือใจไหมพี่น้องควายโตใหญ่ๆราคาถูกๆมันสิหาใช้ได้แบบนี้อยู่น้ำห้อยยุ่ยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจควายตัวนี้ครับผมเสื้อสายเขาดีนะครับเป็นลูกตะวันฉายนะครับอายุได้เก้าเดือนพี่น้องความสูงสูงร้อยสามสิบเอ็ดกว่าพุ่นละอันผู้ปากเป็นเสียวร้อยสามสิบสองพุ่นละพี่น้องเนาะ
เชื่องดีจ้ะ
อืม
ฝึกได้เฮาปั่นได้พร้อมจ้ะ
ครับปั้นเข้าสนามได้สบายว่าง่ายๆเนาะ
ได้จ้ะคันผู้มักปั่น
อนาคตดีพี่น้องครับผมเสื้อสายดีเก่งควายหน่อยตัวนี้เก่งพี่น้องครับผมฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ก็ที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยความสูงกับความขาวพี่น้องขาวขาวจานพันอยู่พี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายเผือกลูกผู้ใดก่อนครับฮายุยนี่
ลูกไข่มุกขาวจ้ะ
ลูกไข่หมูขาวแล้วได้จักปีจักเดือนแล้วควายตัวนี้
ตัวนี้ สิบสี่เดือนจ้ะปีสองเดือน
ตัว ตัวนี้ปีสองเดือนโอ้ยลำคิงแล้วแม่ครับผมมาคือยาวแห้งแต่เฮ้ยป้าถึงยาวถึงสูงพี่น้องครับผมสูงหลายปานใดก่อน
จ้ะ สูงร้อยสามสิบห้าจ้ะรับประกันร้อยสามสิบสี่ค่ะ
สูงร้อยสามสิบห้ารับประกันไว้ร้อยสามสิบสี่พี่น้องครับผม โอ้ความความเผือกของเรานี่พี่น้องครับผมถือว่าเป็นเผือกสำลีเลยเนาะ
จ้ะ
บ่มีกะมีแต่ป่านน้อยนึง <laughs> ได้พอมาพี่น้องครับผมโอ้ราคาเดี๋ยวบัดนี้
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาท
เอา อันราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ยพี่น้องครับทำท่าถามไม่บาเราสิจำราคาเราได้บ่นะสองหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
เอาควายงามๆจังสิขายสองหมื่นเก้าพันหนึ่งตีเดียวนี้ เอาไปเบิ่งเขาเจ้าเปิดทางอื่นเขาเจ้าคือสามหมื่นสี่หมื่นพุ่น มันเป็นจังไดเขาคือขายถือกว่าหมู่แท้เขาเจ้าสิบ่บาเฮาติ
ให้ ให้สำหรับผู้งบหน่อยจ้ะผู้เพิ่นอยาก้ได้ไปจับสัตว์จ้ะ
โอ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่น้องครับผมเอาถือพี่น้องมาพ่อของดีแล้วพี่น้องครับผมนี่แหละเขาจะว่าคนดวงดีไปขี่ก็พอเฮ็ดคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงพี่น้องเป็นลูกไข่หมูขาวผมก็จังสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะคือเก่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเป็นควายผู้น้อยเด้อพี่น้องเด้อเก่งเก่งราคาห้อยยุ้ยเปิดอืมเกิดจากแม่สูงหลายปานใดก่อนนี่
แม่เผือกสูงร้อยสี่สิบสามจ้ะ
เกิดจากแม่เผือกได้สิครับนี่
จ้ะ แม่ก็อยู่คอกเบิ่งแม่ได้จ้ะ
อ๋อ ครับผมเอ้าพี่น้องครับผมให้เบิ่งรายละเอียดเบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าก่อนเบิ่งตาเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่เขาเจ้าว่าคนเฮาสินั่นเขาเจ้าเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหน้าเราเรามีขวัญทุ่นเขาอ่าด้านหน้าเราพี่น้องครับผมเบิ่งด้านหน้าเราเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าเราหน้างามหน้ารอนะครับโอ้ยรอเกือบซ้ำพอเลี้ยงภูเม็งเลยควายตัวนี้ครับผมดอกเขาแม่งมันใหญ่แห้งแท้
หารอ จ้ะดอกเขาใหญ่จ้ะ
<laughs> เขาส่งเสียบ่พี่น้องปื๊ดดอกเขาควายน้อยสิบสี่เดือนจังไหนมาเก่งคักเก่งแน่แท้เฮ้ราคาเปิดไป สองหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
ปาดราคามาเป็นตาสร้างผู้ขายเถอะพี่น้องคือจังขายใส่กันนี่ละเนาะ <laughs> ครับผมโอ้ยเล็บก็งามพี่น้องเป็นควายเล็บแก้วไปเขาแก้วพี่น้องครับผมหาใส่บ่ได้ราคานี่พอเลี้ยงภูเม็งกล้าการันตีพี่น้องครับผมคันซื้อไปมีตำหนิพี่น้องจังมาอมขี้เป้าตาพอเลี้ยงภูเม็งโลดครับรับประกันให้พร้อมเพราะว่าเบิ่งแล้วว่าความงามได้แข้งขาหน้าเขาพี่น้องครับผมโอ้ยคักตาเราเป็นตาเยี่ยวพี่น้องครับผมปกติควายตาแบบนี้โดนๆจังสิมีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ถือว่าเก่งเรื่องตาหน้างามพี่น้องครับผมหน้ารอนะครับก็สั่นพอเลี้ยงภูเม็งบ่กล้าว่ารอซ้ำเกือบซ้ำพอเลี้ยงดอกพี่น้องครับผมเอาบัดที่นี่มาเบิ่งลำคิงเราพี่น้องครับผมเราก็มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมมีขวัญตกสวงนะครับผมขวัญตกสวงนี่คืออัตลักษณ์ของควายไทยส่วนมากถ้ามีขวัญเรื่องพวกนี้นี่คนไทยสิมักเพราะว่าเป็นศาสตร์โบราณว่าสีสีให้ลูกดีนะครับผมสีตอบบุญแทนคุณแต่ว่าขันเวียดนี่มาเห็นบัดเวียดบัดบ่มักได้บัดนี่เนาะจักเป็นจังใดนะครับมักบ่คือกัน
แก้ว
บัดที่นี่พี่เบิ่งท่ายืนท่านี่พี่น้องครับผมโอ้ยเก่งบ่พี่น้องเก่งบ่ครับผมว่าคือพอเลี้ยงภูเม็งบ่นี่ ครับผมป้าท่าเรายืนท่านี่เชิดงามขนาดพี่น้องครับผมแข้งขาหน้าเขาลำคิงได้หมดเอาบัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องไปเบิ่งด้านท้ายบัดนี่ครับผมว่าท้ายเป็นจังไดท้ายบักนาวตัดบ่แข้งขาหน้าเขาได้หมดแล้วบัดนี่ เงาหางก็ใหญ่อยู่เด้เนาะแต่ว่าเราเราสิขาดน้ำเลี้ยงบ่ฮะยุ้ย
จ้ะค่ะน้ำเลี้ยงจักหน่อย
เนาะอ่าช่วงนี้มันหน้าฝนพี่น้องครับเพราะว่าพอเลี้ยงภูเม็งเบิ่งพยากรณ์อากาศก่อนมาอยู่เขาจะว่านั่นช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนอยู่บ่ทันฮอดหน้าหนาวดอกหญ้าก็หลายอยู่พี่น้องซื้อไปใส่หญ้ารถพี่น้องครับผมเนาะครับผมผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็จังมานะครับผมจับ
จ้ะจ้ะ
จี พี เอส มาโหลดกันโทษนั่นก็โทรหากันเอาเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็ฝากไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน หาใส่บ่ได้ควายแบบนี้ก็ฝากพี่น้องเลยครับผมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่สามอันนี้เป็นควายตัวเมียเนาะเฮายุ้ย
ตัวเมียจ้ะ
ครับผมผู้ปากเป็นเอิ้นควายแม่นี่
จ้ะ
บัดที่นี้อายุได้จักเดือนนี่
ตัวนี้สิบสามเดือนจ้ะ
ตัวนี้สิบสามเดือนเอามือนี้เขาจัดเข้ามามีแต่ไว้เขาเพาะเลยตัวเนี่ย
จ้ะ
ว่าโตเราเป็นลูกผู้ใดเนี่ย
ลูกสาวภูเขาไฟจ้ะ
ว้าดแข้งขาข้อแม่มันหนาแห้งแท้ ว้าดลูกสาวภูเขาไฟว่าสั่นพี่น้องครับผมบัดที่นี่ราคาเข้าว่าไปหลายปานใดก่อนนี่
ราคาเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทจ้ะ
สามหมื่นหกพัน
จ้ะ
ครับผมอันนี้สามหมื่นหกพันพี่น้องเป็นลูกสาวภูเขาไฟอายุได้
สิบสามเดือน
สิบสิบสามเดือนก็คือบอกง่ายๆคือปีกับอีกเดือนนึงอะเนาะ
จ้ะ
ครับผมอันนี้เก่งพี่น้องควายน้อยตัวนี้โอ้ยคักขนาดเลยเดี๋ยวให้เบิ่งด้านหน้าก่อนพี่น้องครับผมพี่น้องเบิ่งหน้าดูพี่น้องครับผมเบิ่งได้ขนาดเราบ่ทันทาลิปสติกเด้พี่น้องคำว่าทาลิปสติกคือบ่ทันได้ขัดเขา <laughs> บ่ทันท่านได้แต่งหน้าแต่งตาแต่ว่าหน้าเรางามงามพี่น้องพุ่นอ่ะโอ้สันจมูกเราแม่งคือโด่งแท้ผู้ใดซื้อไปอันเพิ่มเงินให้ห้อยอยู่จักห้าร้อยในเด้อพี่น้องเด้อค่าเราไปเสริมดังลูกสาวเรามาเนี่ย <laughs> ราคาเปิดไว้คือสามหมื่น
สามหมื่นหกพันบาท
หกพันบาทพี่น้องสามหมื่นหกพันบาทนะครับควายตัวนี้เป็นลูกสาวภูเขาไฟพี่น้องเสื้อสายเขาดีเนาะหน้าเขางามดอกเขาใหญ่ขนาดควายควายตัวน้อยเด้อพี่น้องนี่เนาะอายุยังหน่อยหนึงดอกเขาเบิ่งดูบัดป๊าดเบิ่งข้อพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งลำคิงเบิ่งเอิกบักเผาเป็นควายสองอ่องป่องขาดำกำไรขาดขาพี่น้องซื้อไปมีกำไรตั้งแต่ออกจากคอกหอยยุ่ยเลยตัวนี้โอ้เก่งขนาดเลยพี่น้องสะออนตะหนาไหมพี่น้องครับผมหัวแล้วมันโหนกแห้งแท้เนาะโอ้หัวหมอท่องพี่น้องดอกเขาใหญ่ไหลหนากว้างข้อใหญ่นะครับเล่าปากคอข้อปากแข็งควายน้อยตัวนี้ได้เลยพี่น้องครับผมความยาวบ่ต้องสืบคันผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟนี่มันของแท้เลยตัวนี้เอาดึงมาให้พี่น้องเขาเบิ่งด้านข้างมึงคักๆกันน่ะมายาวแห้งแต่ควายน้อยตัวนี้ไหมโอ้ยพี่น้องเป็นจังไดบัดนี้เอาพี่น้องให้เบิ่งคักๆดูพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้เป็นตาซื้อขึ้นหยังเนี่ยเป็นตาไปหามาแวขึ้นหยังเนี่ยโอ้เก่งพี่น้องความยาวนี่แล้วควายน้อยๆนึงปกติควายน้อยนี่มันสิบ่ยาวฮอดสองห้องพี่น้องคันตามเกณฑ์เลยครับผมเขาเจ้าว่าควายน้อยปกติคำว่าห้องของความยาวนี่ของควายนี่โตควายนี่บ่ค่อยออกพี่น้องครับผมปกติสิอายุได้สองปีสามปีความยาวจังสิออกแต่ว่าตัวนี้ออกตั้งแต่น้อยเลยพี่น้องหลังเปเริ่มแต่น้อยแล้วตอนนี้หลังหลังเริ่มแตกแล้วควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งแล้วพี่น้องครับผมอายุเราเพิ่งได้สิบสามเดือนราคาถือว่าเป็นตะฟังพี่น้องสมน้ำสมเนื้อ สามหมื่นหกพัน บาทครับ
จ้ะ
สามหมื่นหกพัน บาทพี่น้องแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้โทรมาต่อรองหอยยุ่ยเอาอย่าโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงเด้อบ่ได้กันเด้อราคาครับผมแต่ว่าพ่อเลี้ยงมาบอกมาพ่อซื่อๆว่าควายมันงามมันเป็นตาซื้อนะครับผมเป็นตาไปพัฒนานะครับผมอันนี้บ่ได้แอบอ้างเอกสารมีทุกตัวเนาะครับเนาะ
มีทุกตัวจ้ะ
ครับผมเอกสารมีทุกตัวพี่น้องครับผมบ่ได้ตัวหลอกต้มกันนะครับผมผู้ใดมาเบิ่งมาซื้อควายจากหอยยุ่ยเรารับประกันขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่คือรับประกันซื้อขายกันไปพี่น้องอยู่กันไปนํนะครับผมอยู่กันไปโดนๆนี่แหละพี่น้องครับผมค้าขายกันไปโดนๆนะครับผมมีการตัวหลอกกันว่าเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้คันมีเอกสารคือคือมีเอกสารเนาะครับผมอันนี้เนี่ยพี่น้องเป็นตาซื้อครับผมคันซื้อควายจากหอยยุ่ยเรารับประกันให้ทุกรายการเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะรับประกันทุกอย่างจ้ะ
ครับผมนี่แหละมันมันมองมันเป็นตาซื้อพี่น้องครับเข้มได้แม้ความหมายเนี่ยคันมีตำหนิเข้มได้แม่นบ่ครับผมเนี่ยล่ะมองพี่น้องเฮาสบายใจ
จ้ะ จ้ะ
เอาบัดที่นี่สิบอกพี่น้องรายละเอียดของควายตัวนี้คักๆเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคือความสูงสูงร้อย
สูงร้อยสามสิบสองจ้ะ
สูงร้อยสามสิบสองครับผมเป็นลูกสาวของ
ของภูเขาไฟจ้ะ
ลูกสาวของภูเขาไฟนะครับผมหน้าสวยหน้าใหญ่อายุได้
จ้ะ อายุสิบสามเดือนจ้ะ
สิบสามเดือนนะครับผมราคาที่ฮอยยุยเปิดไว้ก็คือ
สามหมื่นหกพันบาทจ้ะ
สามหมื่นหกพันพี่น้องถามดูดูคาเทียเราลดราคาให้เฮาคาเทียเราจำบ่ได้เฮาสิได้ของฟรีเพิ่มลดไปอีกตัวนะครับผมก็สั่นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ไกลไรส้นผู้ใดมีเงินมีทองมาเอาตัวเนี่ยครับเก่งขนาดเลยเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมบัดทีนี้มาเบิ่งอีกรายการหนึงพี่น้องอันนี้ของแปลกเด้อพี่น้องเด้อครับผมความสูงพี่น้องบ่ต้องไปถามดอกครับผมรุ่นนี้บ่มีสูงหมดแล้ว อันนี้เป็นสายย่อเนาะห้อยยุ้ยเนาะ
สายย่อจ้ะ
โอ้เราอายุได้จักเดือนจักปีแล้วก่อนนี่
สองปีกว่าจ้ะ
เอาควายสองปีกว่าสูงเท่าไหร่นี่สองปีกว่านี่
สูงเมตรเก้าเซนจ้ะ
โอ้พี่น้องครับผมสูงเมตรเก้าเส้นควายสองปีกว่าเป็นควายสายย่อแล้วบ่มีกะไหมครับผมเนาะโอ้แล้วคือจังเราขาดน้ำเลี้ยงแม่นบ่ห้อยยุ้ย
แม่นจ้ะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
อ๋อราคาว่าไว้หลายปานใดครับนี่
ว่าไว้สองหมื่นสองพันบาทจ้ะ
สองหมื่นสองพัน
จ้ะ
เอาพี่น้องครับผมราคาห้อยยุ้ยเปิดไว้สองหมื่นสองพันพี่น้องราคาเปิดให้ต่อรองเด้อนี่หันผู้ใดได้ตัวนี้ไปพี่น้องบ่ต้องเอารถใหญ่มาดอกซื้อมาใส่ขี่มอไซค์มาโดดนี่ซ่อนไทยกันไปรถนี่ <laughs> ครับ
ใช้ซาเล้งกลับบ้านจ้ะ
โอ้ครับผมซื้อไปเป็นของคนขวัญลูกวันเกิดลูกได้สบายเลยตัวนี้เนาะเอาพี่น้องครับผมควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอากระเบ้าให้พี่น้องได้หัวนะครับเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งได้หัวหล่อต่ออายุพี่น้องก็บ่ให้ซีเรียสนะครับผมได้ของดีกลับบ้านพร้อมควายตัวนี้เป็นควายสายย่อสูง
อันเมตรเก้าเซน
เม็ดเก้าเส้นพี่น้องครับผมสูงเม็ดเก้าเส้น
จ้ะ
อ่าลำชิงเล่าโตเล่ารับความยาวนี่ได้พี่น้องแต่ว่าเราสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายก่อนนะครับผมนั่นพี่น้องเห็นด้านท้ายแล้วบ่พี่น้องความยาวเบิ่งจากข้างหลังไปข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อยาวยาวเด้นะครับผมเป็นควายตัวเมียอายุได้สองปีกว่าๆบ่ทันได้ผสมแม่นบ่ครับตอนนี้
ก็พร้อมผสมแล้วจ้ะพร้อม
ทับไป พร้อมผสมแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ผสม
ยังจ้ะ
อ๋อให้พี่น้องซื้อไปจังพี่น้องจังไปหาพอดีๆทับเอารถเนาะ
แม่นจ้ะเอาไปพัฒนาเอาจ้ะ
เนาะครับผม
คันอยากได้สายแคระจ้ะ
ครับผมเอาเบิ่งด้านหน้าแล้วเบิ่งกันนะโอ้พุ่นน่ะเราสิงตาหน่อยใส่กล่องพี่น้องครับผมมาเตาสอนศาสตร์เนาะลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือนอีหลีตัวนี้พี่น้องครับผมหน้าเขาเรางามๆเนาะ
จ้ะ
หน้าเขาเรางามพี่น้องควายน้อยตัวนี้โอ้ยเป็นตาหักคือหยังนี่พี่น้องเฮ็ดต่อออยู่โอ้เป็นตาซื้อเป็นตาขายพี่น้องครับผมราคาเปิดไว้คือ สองหมื่นสองพัน
แม่นจ้ะ สองหมื่นสองพันบาท
โอ้สำหรับร้านกาแฟกาแฟผู้ใดกำลังคิดเฮ็ดร้านกาแฟกาแฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อซื้อแบบนี้ไปเป็นสายย่อไปฝึกให้มันสวัสดีแล้วก็เอาไปเอาหญ้าเนาะให้เขาเจ้าพูดที่มาเที่ยวเอาหญ้าป้อนหญ้าให้มันกินโอ้พี่น้องครับผมมันซ้ำกันกับแพะแหมพี่น้องความสูงแหม่บ่สูง
แม่นจ้ะ
<laughs> บ่สูงกว่ากันแหมเป็นตาหักคือหยังนี่โอ้ยก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมสายย่อตัวนี้ถือว่าเก่งนะครับผมราคาเปิดไว้คือ สองหมื่นสองพัน เด้อพี่น้องเด้อครับผมอายุได้สองปีพร้อมผสมพี่น้องซื้อไปจังไปหาพอดีๆมาทับเอาเนาะพัฒนาสายแคะไปน้ำกันพี่น้องครับผมควายแคะเป็นตะเลี่ยงพี่น้องครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการนึงอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเนาะอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้บัดนี้ตัวนี้แม่พี่น้องมาคักแท้เราเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้จ้ะ
บ้าดพี่น้องควายตัวนี้งามงามแข้งขาได้เลยพี่น้องความยาวก็ได้ความสูงหลายปานใดฮอยอยู่นี่
สูงร้อยยี่สิบหกจ้ะ
สูงร้อยยี่สิบหกเราเป็นลูกชายผู้ใด
ลูกชายของทองดีจ้ะ
ลูกชายเจ้าทองดี
สายใบหยกจ้ะ
สายใบยกอ๋อครับผมอายุเราได้จักเดือน
อายุสิบสามเดือน
อายุสิบสามเดือนราคาเด้บัดนี้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
เอ้ามันเป็นราคาของแท้อยู่ติราคาของปลอมเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
เอามันเราคือดีอยู่มันเป็นจังไดมันมีตำหนิบ่นี่คือขายถูกคือจังได
บ่มีตำหนิจ้ะ สำหรับผู้อยากได้ไปจับสัตว์ผู้งบน้อยอีหลีจ้ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่น้องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็นึกว่าอันเป็นควายมีตำหนินึกว่าขาถกขาถอนเล่ามาเล่หลังบ่แม่นเลยตินี่เป็นควายดีๆเฮานี่ล่ะติ
ควายดีๆจ้ะ บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิจักหม่องนี่ล่ะบ่ติ
จ้ะ
แต่ว่าขาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
แม่ พี่น้องครับผมมาเฮ็ดเป็นตาสั่งแถวนอกบ้านนี่โดนๆมาพอกันคือจังขายใส่กันนี่ล่ะพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องก็สิได้ของดีของถือพร้อมกันกับพ่อเลี้ยงภูเม็งมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้เบิ่งทายืนแล้วรถเนี่ยโอ้ยครับผมลูกชายเจ้าทองดีนะครับผมแข้งขาเล่าท้ายเล่าพี่น้องครับผมบ่มีหม่องฟิวเลยขากะหนาท้ายกะงามบรรทัดหลังกะตรงโอ้ข้อกะหนาควายน้อยตัวนี้เก่งมากๆเลยจนพ่อเลี้ยงภูเม็งงงเรื่องราคานี่แหละเรานึกว่าเราเอาของปลอมมาขายเสียนี่เดี๋ยวนี้ เล็บก็งามเนาะโอ้ยพี่น้องครับผมอายุซ้ำนี่เก่งซ้ำนี่บ่ธรรมดาเด้ควายนี่แสดงว่าเสื้อสายเขาดีเนาะ
เสื้อสายดี
โอ้พี่น้องครับผมนี่ล่ะพี่น้องครับผมเห็นด้านหน้าเราเป็นจังไดเมื่อกี้เห็นทางข้างล่ะโอ้ยเห็นด้านหน้าเห็นด้านหน้าเนี่ยรับรองว่าหนีบ่ออก คือกันกับพ่อเลี้ยงภูเม็งเลยพี่น้องครับผมคือจังเราไปเขียนคิ้วมานี่เนาะฮอยยุ้ย
จ้ะหน้าหวานคือตัวแม่เลย
โอ้ครับผมว่าเป็นตาฮักเถอะพี่น้องครับผมควายตัวนี้ป๊าดเก่งดอกเขาก็ใหญ่เสื้อสายเขาดีหนาแล้วหวานหวานเนาะ
จ้ะหน้าหวานจ้ะ
ครับผมเบิ้งเทื่อแรกก็พ่อเลี้ยงภูเม็งก็คิดว่าเป็นควายตัวเมียพี่น้องครับผมแต่ว่าเราเป็นควายผู้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นกระเทยตัวเนาะ
บ่จ้ะ
<laughs> ครับผมมีขวัญซองทางขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าพี่น้องควายตัวนี้เก่งควายน้อยตัวนี้โอ้ยขวัญเล่าคักขนาดเราก็อ่องข้อเราก็คักพี่น้องครับผมหัวเราโหนกดีขนาดหน้าเราก็ยาวตาเราก็โอ้พี่น้องครับผมบ่มีหม่องฟิวเลย เอาจังสี่พี่น้องตัวนี้มันราคาถือกว่าหมู่แหมพี่น้องครับผมราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน พ่อเลี้ยงภูเม็งอ่าบ่อยากเว้าโดนเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากเว้าหลายดอกควายน้อยตัวนี้ย่านมันบ่ทันกันอันก็บ่อยากเว้าดังพร้อมพี่น้อง <laughs> เอาเป็นว่าผู้ใดได้ยินคันพ่อเลี้ยงภูเม็งเว้าอยู่นี่ผู้ใดได้ยินก่อนหมู่ให้ฟ้าวมาเอาก่อนหมู่โลดเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่คู่กันเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งไปบอกผู้อื่นบัดสิว่าอีกละควายตัวนี้เก่งพี่น้องหน้าสวยหน้าหล่อหน้างามหน้าหวานนะครับผมเป็นอ่องผูกโบพร้อมพี่น้องเบิ่งขาเราดูพุ่นน่ะนี่ล่ะเขาว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กกแนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านนี่แม่เอ้ยผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้ฟ้าวมาเอามาเอาของดีไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้แต่ตื่นสวยคือเขาเจ้าว่านั่นล่ะพี่น้องครับผมโดนโดนจังพ่อแบบนี้พี่น้องครับผมสมสัดสมส่วนนะครับท้ายก็งามบัดนี้สิถามห้อยย้อยว่าจุดเด่นๆของควายตัวนี้ที่เก่งๆนี่ผู้เป็นเจ้าของนี่มักหม่องใดครับบัดนี้
มักหน้าเขาจ้ะ
มักหน้าเขา
แล้วกระดูกแข้งขาเพิ่น
อืมกระดูกโครงสร้างเนาะว่าง่ายๆเนาะครับเนาะกระดูกโครงสร้างแล้วก็กระดูกซี่โครงจับสูงพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าเด่นเลยขวัญพญานั่งแท่นแล้วก็เด่นขนาดนะครับผมขวัญปัดกองบี้ก่อนกองครับกระเด่นนะครับผมหนาเล่านี่แหละพี่น้องมองมันคักนี่เนาะ
กะโหลกใหญ่จ้ะควายหนูมัก้
ครับ โอ เนาะ
หน้าเขาเพิ่น
ครับหนาเขาดอกเขานะครับหัวโหนกพี่น้องครับผมได้เบิดลำคิงลำข้อเล่าปากคอข้อปากเข็งสันหลังปลาบูหูใบตองกุงนี่โอ้ยบ่ต้องสืบพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ในราคาหมื่นเก้าบ่อยากเว้าหลายอยากอายเล็บเลียงย่ำเกี่ยวเข่าพี่น้องครับผมราคาคักขนาดเลยเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณฮอยยุยหลายๆที่ให้มาแบ่งปันควายงามๆให้พี่ให้น้องเฮาฮอยยุยมีหยังสิฝากกับ เอฟ ซี เฮาบ่ครับผม
จ้าคันผู้ใดอยากได้ก็โทรมาคุยกันจ้ะราคาใดก็โทรมาคุยกันค่ะ หรือว่าอยากได้แพ็คคู่ไปเฮาก็
ครับ
เอาเป็นคู่ไปเพื่อที่เฮาสิประหยัดค่ารถ save ค่ารถเฮานำจ้ะ
ครับผม
คู่กันเฮาก็สิได้ราคาถูกลงแหน่
ครับ
หรือว่าอยู่ใกล้ไกลเฮาก็มาเบิ่งตัวจริงได้จ้ะย้านบ่ตรงปกจ้ะ
ครับ ครับ ครับผมเอาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อฮอยยุยแล้วว่าครับผมตามที่พี่น้องได้ยินนำกันนั่นล่ะเรารับประกันเรื่องขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่เรารับประกันแล้วที่นี่เราว่าขันผู้ใดเบิ่งแล้วย่านบ่ตรงปกให้เขามาเบิ่งอยู่ในคอกก็ได้เพราะว่าซื้อควายจากฮอยยุยเรารับประกันเรื่องตรงปกขันบ่ตรงปกยินดีคืนเงิน
จ้ะ
เนาะครับเนาะเราว่าจังซั่นพี่น้องเฮาก็ต้องเชื่อเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งมาเขามาเห็นแล้วทุกโตครับผมเรื่องความสูงพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เอาเซ็นเซอร์จับให้แล้วเรื่องขาทกขาถอนก็เบิ่งให้แล้วเหลือแต่ไถหน้าให้เบิ่งอย่างเดียวพี่น้องครับผมอันนี้คือรับประกันซอยกันคันมีการผิดพลาดพี่น้องมาอมขี้เป้าตาพ่อเลี้ยงภูเม็งเราเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณฮอยยุยนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายงามราคาถูกเป็นทางเลือกให้พี่น้องเฮาอีกทางหนึงเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีผิดมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม